ทำไมทรงผมคล้ายๆกันสองคนนี้
อ้าวนะ
หัน
คู่แฝดคู่แฝด
หันข้างแล้วคล้ายๆกันเลยนะ
รุ่นเดียวกันมั้ง
อืม
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
ข้ามรุ่น
ข้ามรุ่น
ข้ามไม่ได้เลยนะ
ใช่แล้ว
อันนี้ไส้กรอกอีสานนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อยู่ต่างแดนก็มีไส้กรอกอีสานกินด้วยนะคะ อันนี้คือไส้กรอกฝรั่งค่ะ
ใช่
มีไส้กรอกอีสานไส้กรอกฝรั่งค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้พริกน้ำปลาค่ะขาดไม่ได้เลยแล้วก็
บอกนี่ไร่สำราญเหมือนกันนะน่ะไส้กรอกนั่นน่ะ
ตัวเฮ้ยค่ะ เออโชเจียเดอราโมติด
Kan du have det godt i lige måde? อนุ
ชูดอลลาร์โมติด
ฮะ
ดอลลาร์โมติดใส่โม
เออ เรียกมัน
พูดภาษาเดียวกันได้
โอเค
เก่งเว้ย
โชเจียเด้อ อันนี้หมกหม้อนะคะเพื่อนๆ อันนี้กำลังฮิตเลยนะ
อะไรภาษานี่มันเนี่ย
นี่กำลังฮิตเลยนะคะ นี่อันนี้หมกหม้อค่ะเพื่อนๆ
เขาไม่ชอบกินข้าวหรอกเขา
อันนี้เป็นผัดกะเพราค่ะ
อย่างว่าเขาอาจจะไม่ชินกับอาหารแล้วมั้ง เนาะอืมทำงานเสร็จเขาจะกลับบ้านเช้าเลยนะ
เป็นไงหน้าตาดีไหม นี่ค่ะ วันนี้อาหารเที่ยงนะคะ
ได้ใจพี่ปิ๊เรียกว่าดูพี่ปิ๊จับได้อะ
อันนี้ต้มกระดูกหมูอ่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมน่ากินไหม
เสียใจนี่
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
น้ำมันก็
อันนี้เชอร์รี่นะคะเพื่อนๆใหญ่มากเลยเบิ่มๆเลยอันนี้ลูก
หมูเนี่ยเคยซื้อป้าหมูเนี่ยเคยซื้อ เอ่ออะไร
อันนี้เอามาจากเยอรมันนะคะ ของเดนมาร์กไม่มีใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ
เคยซื้อยาวๆมาแบบหมู
แต่นี่เป็นของเยอรมันค่ะ ของเยอรมันนี่จะใหญ่มากเลยนะ
บางทีสิบเก้าสิบแปดถึงยี่สิบสองถ้าใหญ่นะ
หวานฉ่ำเลยนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้นะ
นี่หมกหม้อนะคะเพื่อนๆ
ใช่ ว่าแล้ว
อืม น่ากินจังเลยดูสินะ เป็นไง เห็นแล้วน้ำลายไหลไหม
ใช่